TwinTravel สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมบอลผมบาสใน TwinTravel เที่ยวแบบงงๆแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ The Aileen Cafe
ว่าแต่วันนี้พามาทำอะไรเนี่ย
นี่เราอยู่ที่คาเฟ่ คาเฟ่ขึ้นชื่อว่าอะไรครับ ของอร่อย วิวสวยที่เช็คอินเยอะนี่
อ๋อแล้วไงอ่ะ
โอ้โหวันนี้เนี่ยนะฮะบอลไม่ได้มาตัวเปล่านะฮะเพราะว่าวันนี้
อ๋อ
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
เฮ้ยวันนี้นี่ผมมี item พิเศษนะครับ นั่นก็คือ OPPO Reno ห้า Series ห้า จี
โอ้ย
เป็นไง
แล้วไง
เปิดตัวยิ่งใหญ่ป่ะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เออ
เออ วันนี้เนี่ยเราจะเอาตัวนี้เนี่ยมา test กัน เออว่ามันมีแบบ
อ๋อ
option พิเศษยังไง
อ๋อโอเคโอเค
ก่อนอื่นอยากรู้อะไรเราไปหาอะไรกินก่อน
ไปเดี๋ยวหิวข้าวแล้วตอนนี้
ไปชมวิวก่อนดีกว่า
ไปเดี๋ยวป่ะไป
เออ สำหรับ OPPO รุ่นนี้เนี่ยมาในคอนเซปต์ PictureLifeTogether เรามาดูกันนะครับว่าซีรีส์นี้เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆกันบ้าง นี่เป็นไงฮะ บรรยากาศของ The Aileen Cafe โอ้โหทุ่งนาเป็นไง เหมือนอยู่แบบต่างจังหวัดอากาศดีๆ ซึ่งบอกเลยว่าใกล้มากเออ
มึงคุยกับใครอะบอล
อะไร
มึงคุยกับใครเนี่ย
ก็คุยกับตัวเองนี่ไง
เฮ้ย
อ้าวงง
ทำไมมันมีสองภาพวะ
อ่างงงงตอนระหว่างเนี่ยระหว่างเราพูดกันเนี่ยอัดอัดเราอยู่นะ
ไอวิวด้วยเหรอ
พร้อมกับอัดวิวไปด้วย
เออถึงว่าเห็นหน้าแล้วเห็นวิว
เออไง
เฮ้ยมันโหมดอะไรวะเนี่ย
ต้องบอกเลยว่า feature นี้เป็น feature ใหม่ล่าสุดของ OPPO
อ๋อ
เขาเรียกว่าโหมด Dual View Video
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋ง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 
เออเป็นไง เหมาะสำหรับพวก vlog อย่างพวกเรา
โหมด Dual View Video โหมดที่สามารถถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังได้พร้อมกัน ต้องบอกเลยว่าถูกใจสาย Vlog สายท่องเที่ยวแบบสุดๆไปเลย ทีนี้เนี่ยไม่ต้องสลับกล้องไปมาให้ปวดหัว สุดยอด
นี่เป็นไง
โอ้โห
นี่ stop ก่อนนี่นะต้องบอกเลยนะครับว่า OPPO Reno ห้า Series ห้า จี
ว่าแต่ทำไมต้อง ห้าจี ด้วยวะ
อ่ะงงงงก็ ห้าจี ไงก็บอกแล้วรุ่นนี้นะฮะรองรับ ห้าจี เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
ยังไม่เท่านั้น
เออ
ยังมีอีกฟีเจอร์หนึ่งต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกเลยที่มีฟีเจอร์นี้
เฮ้ย
อยากรู้ไหมอยากอยาก แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวพาไปถ่ายรูปก่อน
เอานี้ให้มันเป็นนายแบบ
เออ
โอเคได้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 ไปไป
มาเดี๋ยวโชว์ก่อนเลยว่าถ่ายรูปชัดขนาดไหน
ไปไปวิวไหนมุมไหนเอานี้ก่อนเลยโอเค
ตรงนี้ก่อนเลย แซมครับหนึ่งสอง นี่เมื่อกี้ไงจะพามาดูนี่โปรแกรมที่มีครั้งแรกของโลก
โอ้โห
ฟีเจอร์นี้ต้องบอกฟีเจอร์อัจฉริยะมากมาดูกัน
โหมด เอ ไอ Mix Portrait สามารถถ่ายวิดีโอแบบ Double Exposure ได้ เป็นฟังก์ชันที่น่าสนใจมาก มีให้ทั้งแบบ Blend Mode และแบบ Silhouette
ยังไงวะโอ้โหเดี๋ยวจะบอกแล้วแม่งเทพมากเทพจริงๆเข้ากล้องถ่ายรูปก่อน
เออ
นี่กล้องถ่ายรูปเลือกไปที่เพิ่มเติม
โอเค
เลือกโหมด เอ ไอ Mix Portrait กดเข้าไปเลย
โอเคเนียงเป๊ะ
เป๊ะครับนี่เรากดเข้าไปนะครับแล้วก็กดถ่ายก่อน กดถ่ายมันจะนับถอยหลังสิบห้าวินี่อันแรกนะถ่าย background ก่อนนะถ่ายวิว stop นี่เรียบร้อยมันจะมีให้เลือกแบบ
เออ
blend กับ silhouette
สองแบบเลย
เอาแบบ blend ก่อน
เอาแบบเองก่อนโอเคโอเค
แบบ blend ก่อนมันจะเห็นเป็นเงาเรา
โอเคโอเค
ใช่ปั๊บกดเข้าไปกดเลือกเสร็จปุ๊บเอาเป็นกลับกล้องก่อนนะเป็นกล้องหน้าอ่าเห็นรูปเราเองอ่าเดี๋ยวนะแล้วกด เลยสิบห้าวิเหมือนกัน
อ๋อ
นี่
อืม
นี่นะครับโอเคมา stop เรียบร้อยอันนี้คือแล้วกดถูกมันจะ
โอเค
save อัตโนมัติ
อ๋อ
นี่ฮะเรามาดูนี่คือเมดโหมดเดี๋ยวไม่แน่เลย
<laughs>
นี่เป็นไงฮะแจ่มว้าวแจ่มว้าวอ่าเรามาดูโหมดที่สอง
เออ แจมแจมแจม ซิเลต
silhouette เหมือนเดิมครับเข้าที่กล้องเหมือนเดิมกดเหมือนเดิมทุกอย่างมาเดี๋ยวเรากดถ่ายเลยเพราะเราต่อแล้วนะครับเหมือนเดิมกดถ่ายวิวก่อนปื๊ดเรียบร้อยนะ
โอเค โอเค ก็เดิน วิวก่อน
stop
โอเค
อ่ะอันที่สองเป็นเรื่องกดติ๊กที่
แล้วก็
silhouette
โอเค
ปึ้งกลับกล้องมาเห็นเราเหมือนเดิมนี่เห็นไหมมันจะเห็นเป็นเงา
โอ อ๋อไม่เห็นหน้าตาเราเลย
อ่าไป
โอเค
นี่ นี่นี่นี่ สุด ถูกต้องนี่มาดูเป็นไงเห็นไหมมันจะเป็นโหมดอันเนี้ยผมว่าอันนี้เท่มาก
โอเค เอออันนี้เจ๋งนะ
เขาสร้างโหมดนี้ขึ้นมาเพื่อแบบมีความแบบแปลกใหม่
ก็สมกับเป็นครั้งแรกของโลก
เออผมว่าเจ๋ง
เออ ระบบ เอ ไอ เขาดีมากจริงๆ
เออเป็นไงช็อกไหม
เออ ช็อกดิแล้วเนี่ยแล้ว
ช็อกต้องไปโรงพยาบาลดิ
เอาจ้า
นี่นี่ไงหนึ่งมุก
ตายแล้ว
<laughs> เอาไงไปไหนต่อเรา
ไปโฆษณาก่อน
เฮ้ย คนไหน
โฆษณาเราเข้า
คนไหนเข้าเหรอเอออย่าเพิ่งกดข้ามนะครับดูโฆษณาก่อนนะครับ
เออ ไปไป
Light my Dutch, then start to drift.
Take it, work it, work it, break it, work it, work it, take it, work it, work it, take it, work, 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 break it, take it, take, break it, take it, take, take it, take it, take, work it, take it, take it, take, take it, take it, take it, break it, take it, take.
Light my Dutch, then start to drift.
Yo ya la conocí detrás del V I P, ensayando.
เอาละครับสำหรับวันนี้สนุกมากไหมครับบัส
เอาแล้วครับ
สนุกมากครับ
คือสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่เพราะสถานที่เป็นไงสวยไหม
สวยมากครับผม ถ้าใครชอบเช็คอิน ชอบถ่ายรูป
ครับ
อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ
ใช่ครับ
มาได้เลยครับผม
แนะนำเลยครับที่นี่ The Aileen Cafe
เดี๋ยวเราจะขึ้นขึ้นไว้ให้ครับคาเฟ่ใช่ครับ
ใช่ครับ และที่ขาดไปไม่ได้นะครับผู้ใหญ่ใจดีของเรานั่นก็คือ
OPPO Reno ห้า Series ห้าจี
OPPO Reno ห้า Series ห้า จี
เอ
เอ
อ
อแม่นะครับ
ก็
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องฝากอ่ะฝากเขาหน่อยครับ
ก็สำหรับ อี พี นี้ อี พี พิเศษสำหรับพวกเราสองคนนะครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วย
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมบอล
ผมบาส
ต้องลาไปก่อนใน TwinTravel เที่ยวแบบงงๆ
มันโหมดอะไรวะเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าฟิวชั่นนี้เป็นฟิวชั่น
ฟิวเจอร์
ฟิวชั่นก็เหมือน future เลยนะ
อ๋อ
เออมัน option พิเศษ
อ๋อ
มันเป็นภาษาวัยรุ่น
เออ อ๋อ อ๋อ โอเค
เอ อ
OPPO Reno ห้า
OPPO Reno ห้า จะมาไฟอย่างเดียวเลยนะ
เออ ไฟเลย
OPPO Reno ห้า
OPPO Reno ห้า กูจะไฟอีกแล้ว
เอ อ
OPPO Reno ห้า Series ห้าจี
OPPO Reno ห้า Series ห้าจี
เอ้ย ได้ไหม
ได้ไหม
ได้เหรอ
เออ
เอ อ